เราตั้งอกตั้งใจหรือฝึกกสิณไฟไปเพื่ออะไรจะฝึกกสิณนี่บางคนเนี่ยได้แต่เพ่งจ้องไปใช้ตามองจนปวดตาไม่ใช่นะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่ใฝ่ใจในการความหลุดพ้นมากกว่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆและน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้เพจกัญญามิตราก็มาพบปะพูดคุยกันอีกแล้วนะคะสืบเนื่องมาจากในคลิปก่อนๆนะคะที่เราลงนำเสนอไปในคลิปของ YouTube นะคะมีเพื่อนๆบางรายนะคะมีความเป็นห่วงใยแล้วก็พูดถึงในคลิปคลิปหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของกสิณไฟแล้วก็มีคำถามมานะคะแต่เราก็ไม่ได้ตอบในคลิปนั้นเราจะมาตอบในคลิปนี้นะคะเพราะว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อาจจะมีคำถามในใจแต่ก็ไม่ได้ตั้งคำถามให้กับเรามาวันนี้เราขอตอบเลยนะคะคำถามนั้นก็คือว่าเราตั้งอกตั้งใจหรือฝึกกสิณไฟไปเพื่ออะไรหรืออาจจะเป็นในเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่ด้วยนะคะแล้วแนะนำเราว่าให้เราเนี่ยหันมาฝึกสมาธิเข้าจิตสงบลึกๆในความนิ่งแล้วเรื่องนี้จะดีสำหรับเราเพราะมันจะตื่นเต้นกว่าการที่เราฝึกกสิณไฟหรือฝึกในเรื่องอื่นๆถ้าเพื่อนๆไม่ได้ติดตามเราในคลิปก่อนๆหรือคลิปก่อนหน้านี้แล้วก็ที่เรามีการพูดและเล่าเรื่องราวต่างๆนะคะตั้งแต่เริ่มต้นเราทำในคลิปต่างๆเนี่ยมามากมายแล้วเราจะเล่าว่าเราจะมาเล่าแค่ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติการฝึกกสิณฝึกการถอดจิตอะไรเนี่ยเป็นประสบการณ์ของเราแต่ไม่ต้องห่วงแล้วนะคะว่าเราจะละทิ้งการฝึกจิตภาวนาซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผู้ปฏิบัติธรรมแล้วก็มีการฝึกฝนจิตมาอย่างขั้นลึกซึ้งยิ่งยวดเข้าไปในจิตนะคะในสภาวะลึกนิ่งสงบแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายที่ผ่านประสบการณ์ในการนั่งสมาธิอันนี้เราทำก่อนที่จะมาฝึกกสิณไฟฝึกมาก่อนทำกสิณต่างๆนะคะว่าเราเป็นคนที่ใฝ่ใจในการความหลุดพ้นมากกว่าแล้วก็ศึกษาในเรื่องจิตมาแล้วอย่างที่บอกผู้ที่สามารถฝึกจิตมาอย่างดีแล้วเนี่ยมีความสงบนิ่งลึกเข้าถึงฌานถึงญาณได้แหละนะคะก็สามารถที่จะฝึกเรื่องอื่นๆได้ไม่ใช่หมายถึงว่ามานั่งฝึกกสิณแล้วก็มานั่งสามารถจะบรรลุในเรื่องของกสิณต่างๆได้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าการที่เราจะฝึกกสิณนี่บางคนเนี่ยได้แต่เพ่งจ้องไปมองไปไม่เข้าใจเลยว่าภวังค์เป็นอย่างไรไม่เข้าใจว่าการเข้าจิตสงบและเข้าฌานได้เนี่ยเป็นอย่างไรจริงๆแล้วเนี่ยการทำกสิณเนี่ยต้องใช้ฌานนะคะต้องใช้ความนิ่งสงบแล้วก็ใช้จิตเป็นการระลึกและเพ่งเข้าไปมันถึงจะได้ง่ายแล้วก็เข้าใจในเรื่องของการมองไม่ใช่ใช้ตามองแล้วก็ใช้ตามองจนปวดตาไม่ใช่นะคะอันนี้ขอให้เพื่อนๆเข้าใจนิดหนึ่งที่เราฝึกกสิณง่ายเนี่ยแล้วก็มีประสบการณ์ต่างๆของการฝึกเนี่ยแล้วก็มีประสบการณ์ของการถอดจิตถอดวิญญาณได้แล้วก็ทำสิ่งเหล่านี้ได้นั่นหมายถึงเราได้มีการฝึกจิตมาอย่างลึกซึ้งแล้วก็การที่ใครจะเข้าถึงญาณถึงฌานได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วก็สงบยังไงมีระดับของการความสงบอีกแล้วเราทำได้ถึงขนาดถอดจิตได้เพื่อนๆคิดว่าเราสามารถที่จะมีความเข้าลึกนิ่งได้มากน้อยเพียงไหนนะคะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะเรื่องนี้ของเราเนี่ยเราทำมาอย่างยิ่งยวดและชำนิชำนาญเราสามารถเข้าฌานออกฌานได้โดยเป็นวสีแล้วนะคะแต่เราจะไม่เอามาหลงหรือยึดติดเพื่อเอาไปอวดอ้างตัวเองให้ดูเป็นคุณวิเศษใดๆเราทำมาเพื่อความหลุดพ้นและคนที่สามารถจะควบคุมจิตของตัวเองและมีความรู้ในศาสตร์ลึกๆเนี่ยเขาต้องประสบจะพบเจอด้วยตัวของตัวเองแล้วถ้าเพื่อนๆรู้จริงจะรู้ว่าเอามาเล่าให้ใครฟังไม่ได้ต้องรู้ได้เฉพาะตนแต่สิ่งที่เรามาเล่าเนี่ยเป็นแค่ประสบการณ์ที่เป็น เรื่องการฝึกเพื่อความตื่นเต้นสนุกแล้วก็เรื่องนั้นน่ะเป็นเรื่องที่คล้ายๆว่าเป็นเรื่องที่สามารถที่จับต้องได้และใครๆก็เข้ามาทำให้เห็นได้แล้วก็เห็นได้ในที่นี้คือบางคนนี่ไม่สามารถจะฝึกสำเร็จก็เลยไปอ่านตามครูบาอาจารย์หรือความบันทึกต่างๆอันนี้เราต้องการที่จะรู้เองเพราะฉะนั้นในเมื่อเราสามารถที่เข้าจิตสงบได้เราก็สนใจที่จะทำมั่งและอย่างเราเป็นคนที่รู้ต้องรู้ให้จริงรู้ให้เข้าใจรู้ให้ลึกแล้วก็ฟังใครไม่เท่ากับตัวเองทำเองเราจะได้หมดความสงสัยนะคะคลิปก่อนๆอื่นๆก่อนหน้านี้เราก็มาอธิบายมาพูดให้ฟังเยอะแล้วนะคะถ้าเป็นไปได้นะคะติดตามไปเรื่อยๆหรือไม่ก็ย้อนกลับไปดูในคลิปนะคะจะได้ไม่ต้องมีคำถามหรือข้อข้องใจและสงสัยแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีการวิวาทกรรมหรือก็ไม่ถูกใจกันเสียอกเสียใจกันอย่างน้อยๆนี่ก็เป็นเพื่อนกันต่อไปได้เราจะไม่ถกเถียงแล้วก็จะไม่อยากให้เพื่อนๆมาถกเถียงกันนะคะอย่างที่บอกเรานี่เป้าหมายของเรานี่ต้องการความสงบต้องการความร่มเย็นต้องการความหลุดพ้นแล้วก็เราก็จะไปตามสายกลางนะคะเราจะมีความรู้ในการศึกษาหลักแล้วก็เป้าหมายไม่ต้องเคร่งครัดมากเพราะเราผ่านการเคร่งครัดมาแล้วฝึกมาอย่างยิ่งยวดแล้วนะคะขอบคุณนะคะที่มาแนะนำแล้วก็ให้ความสนใจยังไงก็ติดตามกันต่อไปนะคะยังไงก็ขออภัยถ้าหากว่าไม่ถูกใจหรือว่าทำให้เพื่อนๆนี่มีข้อสงสัยอะไรเนี่ยเราก็โหสิกรรมกันนะคะยังไงก็เดินทางไปด้วยกันสนุกสนุกไประหว่างทางที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะนะคะขอบคุณที่มารับชมอย่าลืมกด กริ่งกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะแล้วเราจะมีคลิปหน้าสนุกๆให้ฟังนะคะแล้วก็ยังไงก็แค่ประสบการณ์เท่านั้นเพื่อนๆก็ไปฝึกเองนะคะอย่าเพิ่งเชื่อลองทำดูนะคะ สวัสดีค่ะ